เป็นไงบ้าง
อ๋อสัมภาษณ์
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกน้ำตาไหลหนึ่ง
คุยไม่เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถึงรถกันจะคุยให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นยังไงบ้างอยู่ข้างใน
อยากจะออกอะแต่ว่ามันออกไม่ได้
ออกไม่ได้
แล้วก็หนูก็ได้ยินเสียงตลอดเวลาแล้วก็มี เสียงลมหายใจด้วยอะแล้วก็มีคนมาอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็ได้ยินเขาเปิดฝาโลงอะ มันก็เอียดแล้วมันก็
โอ้ยตอนที่สอน
แล้วก็ข้างซ้ายอะ มันก็เต็มเลย แล้วก็ออกไม่ได้ แล้วหนูต้องนั่ง2 ชั่วโมง กลัว
ตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างอยากจะวิ่งไหม
โทรหาใครไม่ได้
แต่ว่าผ่านมาได้เนี่ย ก็ สุดยอดแล้วก็ได้ขอพรในสิ่งที่เราต้องการ ไปรับลูกแก้วไหม
คืออะไรคะ
ได้มาแล้ว
ก็ได้มาแล้ว
อ๋อเหรอได้ไปแล้ว
เขาได้มาแล้ว
โอเค
เขารู้ในตัวเอง